สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2566 เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณกำลังใจ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณครับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับรับมาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเป็นพลังใจเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงประจำวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับ Two of Pentacles 2 เหรียญนะครับแล้วก็ Eight of Cups 1 ถ้วยนะครับแล้วก็ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะครับการงานของชาววันอาทิตย์วันนี้ก็ใครที่ไม่มีงานทำอยู่นะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการงานที่จะมีเข้ามานะครับหรือ คนที่ทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในการรับมือในการปรับสมดุลในเรื่องของการงานนะครับบางคนก็จะมีคิดในเรื่องของการลงทุน ธุรกิจ ให้มีความก้าวหน้าต่อไปนะครับในการที่จะสร้าง เม็ดเงินให้ออกดอกออกผลนะครับก็เป็นการงานที่เกิดความสำเร็จให้กับชาววันอาทิตย์ได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนในเรื่องของ การเงินก็มีการหมุนเงิน ในเรื่องของการลงทุนหรือว่าในการใช้จ่ายรายรับรายได้ก็มากับรายจ่ายออกไปนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยเช่นกันนะครับกับการที่ได้ลุ้นในเรื่องของการที่จะได้รับเงินโชคลาภจากเงินก้อนโตๆหรือบางท่านก็อาจจะได้รับโอกาสในเรื่องของการที่จะได้รับของมีค่าหรือว่าอาจจะเป็นบ้านเป็นรถที่มีเข้ามาให้ได้รับในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์วันนี้ถ้าเป็นผู้ชายคนโสดนะครับก็มีโอกาสในการที่จะ ถ้าได้พบปะผู้หญิงก็อาจจะเป็นผู้ที่ มีรสนิยมสูงหรืออยู่ในฐานะที่ดีนะครับและก็ คุณก็ต้องแน่ใจด้วยว่าคุณสามารถเลี้ยงดูเขาได้หรือเปล่าถ้าเกิดเป็นความรักเป็นความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะครับส่วนถ้าหากว่าชาววันอาทิตย์เป็นผู้หญิงนะครับก็อาจจะพบเจอรัก ที่มีเข้ามาในวันนี้นะครับก็อาจจะคิด ระลึกอยู่ว่า คนที่เข้ามามอบความรักนั้นจะเลี้ยงดูชาววันอาทิตย์ได้หรือเปล่า นะครับก็จะมีการคิดไตร่ตรองถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะมีรักที่มีเข้ามายื่นมอบให้ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายวันอาทิตย์นะครับที่ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความรักเกิดขึ้นนะครับส่วนรักที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็ มีความรักที่ดีต่อกันมีความดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีการปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีก็เป็นความรักที่มีความสุขสดใสในวันนี้นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่1เมษายนนี้นะครับ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะครับ แล้วก็ Nine of Wands 9ไม้เท้าแล้วก็ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับการงานของชาววันจันทร์วันนี้นะครับก็อาจจะมีปัญหาเดิมๆที่มีเข้ามา ที่วนเวียนอยู่ ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับก็ทำให้ต้องแก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับบางคนก็ มีการ คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่คิดเอาไว้นะครับแต่อุปสรรคปัญหาเก่าๆก็ยัง มีวนเวียนอยู่นะครับวันนี้วันจันทร์ชาววันจันทร์อาจจะมีการ เรียนรู้อะไรเข้ามาในการที่จะแก้ไขกับปัญหาต่างๆนะครับ บางทีงานอะไรที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ไม่ค่อย ผ่านการทำมาก่อนก็ อาจจะเรียนรู้หาความรู้หาประสบการณ์มาเพื่อที่จะแก้ไขกับอุปสรรคปัญหาที่มันยังเกิดขึ้นซ้ำๆเพื่อให้ มันแก้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับก็ต้องเรียนรู้อะไรก็มาหาประสบการณ์อะไรก็มาในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหานะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้นะครับบางคนก็จะมีความคิดกังวลอยู่กับเรื่องรายจ่ายที่วันนี้อาจจะ การเงินไม่ค่อยคล่องตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ก็สามารถที่จะคลี่คลายกับสถานะทางการเงินที่อยู่ในภาวะวิกฤตสำหรับบางคนนะครับก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีบางคนก็ มีเรื่องของการขยับฐานะในเรื่องการเงินมีเงินเริ่มเก็บสะสมที่จะ เริ่มมีขยับฐานะที่ดีกว่าเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอ ความรักเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ บางคนก็อาจจะมีความท้อกับความรักที่ผ่านๆมา กับความเจ็บความบอบช้ำนะครับก็เลยอาจจะแก้จดจดจ้องจ้องมองมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม้จะถูกอกถูกใจก็เป็นเพียงแค่เพ่งพิจดูเท่านั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้ ดำเนินการความรักให้คืบหน้าแต่อย่างใดนะครับ บางคนก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่อายุอ่อนกว่าในวันนี้ที่จะเกิดขึ้นทำให้รู้สึก มีความสดชื่นขึ้นใน หัวใจนะครับส่วนใน ความรักของคนที่มีคู่ ความรักแม้จะมีอยู่ที่ดีนะครับความสัมพันธ์ที่เป็นไปอยู่แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาที่เข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์นะครับก็อาจจะมีปัญหาเดิมๆที่เวียนเวียนวนๆอยู่ก็มาสร้างให้เกิดความปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าขึ้นได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังและก็ประคับประคองในความรักกันดีๆนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขที่ดีนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงประจำวันที่1เมษายนนี้นะครับ The Hangman แล้วก็ Eight of Swords 8 ดาบนะครับแล้วก็ Four of Swords 4 ดาบการงานของชาววันอังคารวันนี้อาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ ที่อาจจะอึดอัดพอสมควรนะครับก็ทำให้การงานในวันนี้อาจจะดูนิ่งๆไม่ค่อยมีความกระเตื้องเดินหน้าในเรื่องของ ความก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะครับบางคนก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ของการที่จะต้องอดทนต้องมีการรอคอยนะครับเพื่อให้เวลาผ่านไป เพื่อมองหาแนวทางอะไรที่ดีๆในการที่จะมา สร้างสรรค์พัฒนาในเรื่องของการงานเพื่อให้เติบโตต่อไปอาจจะมองหาเรื่องของความคิดดีๆไอเดียดีๆที่จะมา สร้างให้การงานนั้นเดินหน้าต่อไป นะครับวันนี้ก็จะบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้รับการยอมรับจาก คนรอบข้างนักนะครับก็อาจจะสร้างความอึดอัดในเรื่องของการทำงานในวันนี้นะครับที่แสดงความคิดเห็นอะไรออกไปก็ไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่นะครับก็จะต้องใช้ความอดทนนะครับส่วนในเรื่องการเงินวันนี้นะครับของชาววันอังคารบางคนก็อาจจะ รายรับนั้นอาจจะนิ่งๆอยู่นะครับในวันนี้ที่อาจจะไม่ค่อยมีเข้ามานะครับแม้ว่าจะ มีรายการที่จะต้องรับเงินก็ตามแต่บางทีอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรอ กับการที่จะได้รับชำระนะครับที่จะได้รับเข้ามาบางทีอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเลื่อนในเรื่องของการที่จะได้รับเงินเข้ามาก็ต้องอดทน ต้องใช้ความอดทนในการรอนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารวันนี้นะครับก็บางคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของ ความอึดอัดของความรักที่ มีความกดดันเข้ามานะครับ ที่ทำให้ ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นั้นดูจะไม่ค่อยราบรื่นนะครับบางคนก็ต้องอดกลั้นอดทนอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่นิ่งๆเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เวลาผ่านไปเพื่อสถานการณ์ของความอึดอัดในความกดดันในสถานการณ์ของความรักนั้นมันคลี่คลายออกไปนะครับก็ต้องใช้ความอดทนในการรอนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่1เมษายนนี้นะครับ The Lovers และก็ Eight of Swords 1ดาบนะครับ และก็ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ชาววันพุธกลางวันวันนี้นะครับบางท่านก็มีใน การงานที่มีใหม่ๆเข้ามานะครับการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับบางคนก็มีงานเก่าอยู่แล้วแต่มีงานใหม่เข้ามา ให้ได้ทำด้วยได้รับทำด้วยนะครับบางทีวันนี้อาจจะต้องคิดต้องตัดสินใจ ในการที่จะเลือกนะครับว่าระหว่างงานเก่ากับงานใหม่นั้นจะเลือกงานไหนนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการ ทำควบคู่กันไปทั้งงานเก่างานใหม่ก็ได้นะครับถ้าหากว่ามีเวลาพอมีความสมดุลพอก็อาจจะทำควบคู่กันไปนะครับปัญหาในเรื่องของการงานก็อาจจะมีเข้ามาบ้างนะครับเป็นปัญหาเริ่มต้นในวันนี้ที่มีเข้ามานะครับแต่ก็สามารถคลี่คลายออกไปได้ด้วยดีกับปัญหาต่างๆนะครับ บางคนงานสื่อสารออนไลน์ที่มีเข้ามานะครับที่ บางทีก็อาจจะมีพบกับอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับที่จะต้องแก้ไขต้องปรับปรุงต้อง รับกับสถานการณ์ในการตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหาให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องการเงินของชาววันพุธกลางวันวันนี้นะครับก็มีรายได้เข้ามาหลายๆช่องทางนะครับก็ทำให้มีรายได้ไม่ว่ารายได้จะแต่ละช่องทางไม่มากมายอะไรมากนักนะครับแต่ก็เข้ามาหมุนเวียนทำให้การดำเนินไปของการเงินนั้น ก็เป็นไปได้ ดีคล่องตัวพอสมควรนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงิน มากนักนะครับ เพราะว่าบางทีก็จำเป็นที่จะต้องจ่ายกับรายจ่ายที่มีความจำเป็นนะครับส่วนอะไรไม่จำเป็นก็มีการวางระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินในทิศทางที่ดีพอสมควรนะครับก็ทำให้ สภาพทางการเงินนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชาววันพุธกลางวันนะครับ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดก็ อาจจะมีโอกาสได้พบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาทำให้เกิดความรู้สึกดีๆกับการเริ่มต้นความรักที่จะมีเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ อาจจะเป็นรักที่เข้ามาแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างในการที่จะสานความรักความสัมพันธ์นั้นให้เป็นไป ในทิศทางที่ดีนะครับแต่ก็เป็นปัญหาของการเริ่มต้นเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะคลี่คลายกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้น ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ในอนาคตก็เป็นโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเดินหน้าได้ด้วยดีนะครับส่วนคู่รักที่มีเป็นคู่อยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ก็มีความเข้าใจ การดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับในวันนี้ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับมีความสุขอมหวานถึงแม้จะมีปัญหาบ้างก็มาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะคลี่คลายและก็ขจัดปัญหาเล็กๆเหล่านั้นให้คลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่1 เมษายนนี้นะครับ Eight of Pentacles 8 เหรียญนะครับ The Sun และก็ Ten of Wands 10 ไม้เท้านะครับการงานของชาววันพุธกลางคืนวันนี้ก็งานเข้ามาเยอะมากมายนะครับที่จะต้องทำต้องรับผิดชอบนะครับก็เป็นข่าวดีๆโอกาสดีๆในเรื่องของการงานวันนี้นะครับที่มีให้ทำให้รับผิดชอบนะครับงานเยอะ ที่จะต้องรับ ทำในวันนี้บางคนก็เยอะอาจจะไม่เสร็จตันทำเวลาก็ได้อาจจะมีการนำงาน กอบโกยงานนั้นพากลับไปทำที่บ้านก็ได้นะครับสำหรับบางคนหรืออาจจะ ทำงานล่วงเลยกับเวลาปกติ ที่จะต้องเอาใจใส่ทำให้งานนั้นเสร็จตันตามเวลานะครับก็เป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการงานวันนี้คนที่ว่างงานตกงานอยู่ก็มีโอกาสในเรื่องของการงานที่จะมีเข้ามาให้ได้รับทำนะครับ ส่วน ในเรื่องของการเงินของ ชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆทางทิศทางการเงินที่มีเข้ามานะครับจากการงานที่มีเยอะก็ทำให้มีรายได้มากจากการเอาใจใส่ในเรื่องของการทำงาน ใส่ใจในรายละเอียดก็ทำให้คุณค่าของ การงานนั้นเกิดมูลค่าที่ดีขึ้นนะครับก็ทำให้มีรายได้ รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับเกิด เม็ดเงินที่เป็นที่ดีที่พึงพอใจโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีทางการเงินก็มีให้กับชาววันพุธกลางคืนนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้รุ้นโชคลาภในวันนี้นะครับที่อาจจะมีเงินก้อนโตๆเข้ามาให้ได้รับให้ได้ชื่นใจนะครับ ซึ่งบางทีเด็กหรือลูกหลานบริวารอาจจะเป็นผู้นำเรื่องข่าวดีๆ ในเรื่องของการเงินเข้ามา ให้กับชาววันพุธกลางคืนได้รับได้เป็นที่พออกพอใจในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นก็ เป็นการพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ที่ดีในวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่จะมีการพัฒนาความรักไปในทิศทางที่ดี คนที่เป็นโสดนะครับแม้ว่าจะ ทำงาน นะครับ กทุ่มเทกับการทำงานก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะมีรักเข้ามาได้เช่นกันในวันนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์ นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว แม้ว่าจะเอาเวลาทุ่มเทกับการทำงานก็ตามนะครับก็จะมีการพัฒนา ความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็หันมาใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มีการเปลี่ยนแปลงในความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดความสุขให้เกิดความมั่นคงขึ้นในความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ส่วนผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่1เมษายนนี้นะครับ Five of Pentacles 5 เหรียญนะครับ และก็ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญและก็ The Chariot นะครับการงานของชาว วัน พฤหัสบดีวันนี้นะครับก็มีปัญหาเข้ามาในการที่จะต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับบางทีการงานวันนี้อาจจะมีความกระต้อนกระแท่น ทำให้ต้อง แก้ไขต้องจัดการอาจจะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะครับในการที่จะคลี่คลายกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานในวันนี้นะครับ บางทีก็อาผู้ช่วยในเรื่องของการที่จะแก้ไข คลี่คลายปัญหานั้นบางทีก็ขอความช่วยเหลือไม่ได้นะครับก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับในการเพียรพยายามต่อสู้ ด้วยความขยันด้วยความอดทนนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของปัญหาต่างๆนั้นสามารถคลี่คลายไปได้ได้รับชัยชนะที่ดีเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าอาจจะชักช้าล่าช้าบ้างก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เกิดความสำเร็จ เกิดขึ้นให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับบางท่านก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินในวันนี้นะครับที่บางที อาจจะ เกิดปัญหาขึ้นที่เงินนั้นหมุนมาไม่ทันตามที่ปรารถนาที่จะ ใช้ที่จะจ่ายนะครับบางท่านก็อาจจะต้องการเงินที่จะมาลงทุนในการทำสร้างดอกออกผลนะครับแต่บางทีก็หาเงิน นำเงินมาลงทุนไม่ได้ในวันนี้นะครับก็อาจจะทำให้ เกิดความ ติดขัดขึ้นกับเรื่องของการเงินวันนี้นะครับแม้ว่าจะมีเงินอยู่ ก็ตามนะครับแต่บางทีก็นำออกมาใช้มาจ่ายตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทางการเงินก็จะคลี่คลายและก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับจากความ พยายามความอดทน การคิด ไตร่ตรองที่ดีของชาววันพฤหัสบดีก็จะทำให้ผ่านวิกฤตในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ วันนี้ คนที่เป็นโสดนะครับก็ยังต้องเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์นะครับที่ ความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ได้คืบหน้าอะไรเข้ามานะครับบางคนก็อาจจะพบเจอกับรักที่ มีคู่แข่งได้นะครับที่จะต้องใช้ความเพียรพยายาม ในความรักความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับ ความรักไม่ได้หวือหวาไม่ได้คืบหน้าอย่างโดดเด่นอะไรมากนักนะครับก็เป็นไปอย่างชักช้าเชื่องช้าบางคู่ก็อาจจะ มีความรู้สึกว่า มีคู่ก็เหมือนไม่มีคู่นะครับบางทีอยู่ใกล้กันแต่เหมือนกับอยู่ไกลกันก็รู้สึกว้าเหวในความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องหันหน้าเข้าหากันคุยกันนะครับ จะทำให้ความรักนั้นเกิดความสดชื่นขึ้นได้เช่นกันนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงประจำวันที่1เมษายนนี้นะครับ Two of Wands 2ไม้เท้านะครับ Ten of Pentacles 10เหรียญ แล้วก็ Nine of Swords 9ดาบนะครับ การงานของชาววัน ศุกร์วันนี้นะครับก็บางคนก็อาจจะมีการรอคอยในเรื่องของหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานผู้ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการงานนะครับที่จะให้เกิดความเติบโตในเรื่องของธุรกิจการงานขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะรอเก้อก็ได้นะครับที่อาจจะไม่เข้ามา ดังที่หวังเอาไว้ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดหวังในเรื่องของผู้สนับสนุนผู้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน ได้ในวันนี้นะครับก็อาจจะทำให้มีความคิดกังวลอยู่ในใจก็ยัง เครียด เกิดความเครียดขึ้นได้นะครับในเรื่องของ ผู้สนับสนุนหรือหุ้นส่วนหรือผู้ที่จะเข้ามา ทำให้การงาน เดินหน้าคืบหน้าต่อไปนะครับบางคนก็มีในเรื่องของการที่จะได้เริ่มต้นธุรกิจเกี่ยวกับ การทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ทำให้มีความเติบโต มีความก้าวหน้ามีผลกำไรที่ดีเกิดขึ้นให้กับชาววันศุกร์นะครับอย่างไรก็ตามก็ การงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ยังมีความมั่นคงที่ดีอยู่บางคนก็จะมีความคิดกังวลในเรื่องของสถานการณ์ ไปบ้างนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหนักหนานะครับบางทีคิดกังวลเกินเหตุหรือบางที มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบจิตใจนะครับก็อาจจะทำให้มีความคิดกังวลอยู่ในใจก็ส่งผลไปถึงเรื่องของการงานได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพดู สภาพทางจิตใจด้วยนะครับของชาววันศุกร์นะครับส่วนในเรื่องของการเงินของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับก็ การเงินก็มีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับแต่บางคนก็อาจจะมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายพอสมควรนะครับก็อาจจะทำให้มีความคิดในเรื่องของการที่จะต้องใช้ต้องจ่ายก็ทำให้เกิดความกังวลบ้างในเรื่องของรายจ่ายในวันนี้นะครับส่วนความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดก็บางทีบางคนก็อาจจะมีการรอคอยในเรื่องของข่าวสารข้อมูล ในการติดต่อข้อความจากใครสักคนหนึ่งรอมานะครับก็อาจจะมีความคิดกังวลอยู่ หรือบางคนก็รู้สึกความเจ็บปวดกับความรักที่ผ่านๆมาก็ทำให้มีความเครียดมีความคิดกังวลอยู่ในจิตใจก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในความรักความสัมพันธ์วันนี้นะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับมีการ คลุกคลีดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์กันอยู่ที่ดีนะครับแต่ก็ในความรักความสัมพันธ์ที่สดชื่นสุขสมหวังก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีก็มีเรื่องบางเรื่องเข้ามาแทรกได้เช่นกันนะครับที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องของความคิดกังวลความคิดมากที่ทำให้เข้ามาบั่นทอนความสุขได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลกันดีๆระมัดระวังกันดีๆนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ส่วนผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงประจำวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับ Page of Swords เด็กถือดาบนะครับแล้วก็ The Devil และก็ The World นะครับการงานของชาววันเสาร์วันนี้นะครับบางท่านก็มีความคิดกังวลในเรื่องของการงานนะครับ การงานสื่อสารงานออนไลน์ที่อาจจะ ทำให้มีความคิดกังวลอยู่นะครับบางคนก็มีการทำงานที่ทุ่มเท อย่างสุด ฝีมือสุดความสามารถการ ทุ่มเทแบบลุ่มหลงในเรื่องของการงานก็ได้นะครับในวันนี้ที่พยายามให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับบางทีเวลาหมดแล้วก็ยัง ทุ่มเททำงานต่อไปนะครับเพื่อให้เกิด ความสำเร็จขึ้นบางคนในเรื่องของการงานนั้นก็มี งานที่อาจจะสื่อสารถึง ต่างประเทศหรือบางคนติดต่อกับชาวต่างชาติหรือมีการเดินทางไปทำงานที่ ต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศที่จะต้องเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็เป็น งานเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีความกังวลมีความวิตกกังวลอยู่บ้างในเรื่องของการงานในวันนี้ที่ทำให้ชาววันเสาร์นั้น ต้องคิดมีความคิดพะวงอยู่นะครับก็ยังตัดความกังวลนั้นออกไปจากจิตใจไม่ได้ก็ยัง อยู่ในใจอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินของชาววันเสาร์วันนี้นะครับก็ ความสำเร็จของการงานก็ทำให้ มีรายได้รายรับเข้ามาบางคนที่งานที่เกี่ยวกับงานสีเทาๆก็มีเงินที่เข้ามาไม่ค่อยถูกต้องนักก็มีนะครับหรือบางคนอาจจะได้รับโชคลาภแบบลับๆที่เปิดเผยไม่ได้เข้ามาให้ได้รับในวันนี้นะครับ หรือบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของโอกาสที่จะได้รับเงิน ก้อนโตๆเข้ามาในวันนี้ก็ทำให้ชาววันเสาร์นั้นอาจจะได้รับและก็ทำให้เกิดความพึงพอใจได้นะครับส่วนสถานการณ์ของรายจ่าย บางคนก็จะมีความคิดกังวลอยู่กับรายจ่ายที่บางที ลูกหลานบริวารอาจจะเป็นผู้สร้างขึ้นมาแต่ไม่มีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายออกไป ให้ กับชาววันเสาร์ในวันนี้ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเดือดร้อนในเรื่องของการเงินแต่อย่างใดบางคนก็อาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของการกินการดื่มเป็นการบำรุง เติมความสุขให้กับตนเองในวันนี้นะครับบางทีก็อาจจะไปใช้จ่ายเงินในที่อโคจร ที่อาจจะใช้จ่ายมากสักหน่อยนะครับเพื่อความสุขของตัวเองก็อาจจะเป็นไปได้นะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์วันนี้นะครับ ใครที่มีรักอยู่ความสัมพันธ์อยู่นะครับก็อาจจะมีการ กังวลอยู่บ้างในความรักความสัมพันธ์นะครับก็อาจจะ ที่เจอรักที่คิดจะถอนตัวความรักก็ถอนตัวยากนะครับก็เป็นรักที่ลุ่มหลงรักด้วยเสน่หานะครับก็ทำให้มีความคิดกังวลในเรื่องของความ หวงแหนได้เช่นกันนะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็ มีความรักมีความลุ่มหลงเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ที่ดีนะครับแต่ก็อาจจะมีบ้างในเรื่องของการ ความกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่เข้ามาในจิตใจนะครับก็ทำให้บางคนก็ความรู้สึกในเรื่องของการหึงหวงที่อาจจะเกิดขึ้นในจิตใจก็ได้นะครับบางคนก็อาจบางคู่นะครับก็จะมีการเดินทาง ไปท่องเที่ยวด้วยกันในวันนี้นะครับที่จะไปเติมไปเสริมความรักความสัมพันธ์ ให้เกิดขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆให้กับชาววันเสาร์ที่เป็นคู่นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ